สนับสนุนโดยโทเมอิ มีโทเมอิไว้กับตัวไม่ต้องกลัวสิว
และนี่คือทีมของผู้แพ้นะครับ แล้วก็ทีมของผู้ชนะในรอบที่แล้ว
เอาได้ใหญ่ เข้าใจกูยังเข้าใจนะ
เข้าใจแล้วโว้ย
ไม่ได้ด้วยเหรอช่วยน้องหน่อย ได้เอาแป๊บนึงครับพี่โก้เคลียร์ช่องปากอยู่
ทุกลมหายใจที่เข้าออก
เฮ้ยแรงจริงว่ะ
เหลือเชื่อครับตลบไปทั้ง DC เลยทีเดียว และคนที่ไม่ถูกลบสิวไปเลยนะครับ
ได้แก
ผมและคุณกันครับ
เป็นผู้แพ้สองคนในเกมนี้
เอาละครับเอาแล้วครับ
กลับมาสู่ mission ที่ 3 ของ Love Mission
ครับผม
ตอนนี้นะครับพลอยเนี่ยหรือว่าคุณเมย์ของเรานะฮะก็มี mission ของเขาเองเขาก็ได้ไปเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวมาดู mission ของเรากันฮะ เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นอะไรเป็นอะไร
mission 3 Trophy Bomb รางวัลนี้เพื่อนางเอกของผม
Mission ที่ 3 Trophy Bomb ทุกคนจะต้องแข่งขันปลดล็อกระเบิด โดยผู้ที่ถือระเบิดจะต้องปลดล็อกให้ทันในเวลาที่กำหนด นาฬิกาจะทำงานนับถอยหลัง 5 นาที ภายในเวลานั้นคุณจะต้องตามหาเมย์ให้เจอ แต่ระวังให้ดี เพราะเมย์ไม่ยอมปลดล็อกง่ายๆแน่นอน แถมเธอยังทำหน้าที่ของปาปารัสซี่ตามถ่ายรูปแฉคุณอยู่ ถ้าเธอถ่ายรูปใบหน้าของคุณได้ คุณจะต้องออกจากเกมทันที แต่ในระหว่างนั้นก่อนเวลาจะหมด คุณจะต้องส่งต่อ Trophy Bomb ให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่น เพราะถ้าเวลาหมดแล้วคุณยังถือ Trophy Bomb คุณก็จะต้องออกจากเกมทันทีเหมือนกัน ใครสามารถเอาถ้วยรางวัลไปมอบให้เมย์ได้ และทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เมย์ยอมปลดล็อกได้ ก็คือการบอกรักเธอ เขาคนนั้นก็คือผู้ชนะครับ
มันเป็นอย่างนี้เอง
แต่ว่าเมื่อกี้สองคนนี้แพ้ไงสองคนนี้แพ้
ใช่ใช่
แล้วผมที่แพ้ในเกมที่แล้วนะผมกับกันนะครับก็จะมี
ไอ้ที่ทิ่มตาจังเลยเนี่ย จริงไอเนี้ยโคตรเก่งกะเลย
เดี๋ยวพี่โก้ขอร้องเกียรติเจ้าชายนิดนึงรัชทายาทนะครับผม
มันก็จะมีความแย่หน่อยที่ว่าผมสองคนเนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งในสองคนจะต้องถือเสี่ยงในการถือ trophy bomb เป็นคนแรก นะระหว่างนี้รบกวนพี่ๆทั้ง5คนเนี่ย ไปไหนก็ไปได้เลย
แล้วเจอแล้วโอเค
ไป
แยกย้าย ส่วนเราก็มีกติกานะฮะในการกางนิ้วนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะใน10นิ้วของเราเนี่ยแล้วก็เขาจะนับแล้วสุดท้ายไปอยู่ที่ใคร trophy bomb ก็จะเป็นของคนนั้นเลย
ใช่แล้วถ้าคิดได้ดีได้คนแรกชนะเลยก็ได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้อยู่
พร้อมยังฮะ
5 4 3 2 ไป 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15พี่การรีบไป
ห้องน้ำอยู่ไหนไปฉี่ก่อนด้วย
เหลือเชื่อไหมคนอะไรมันซวยขนาดนี้
เขาบอกว่าถ้าใครสารภาพรักเราคือแบบยอมได้เลย แต่มันคงไม่มีใครรู้ป่ะ
ภารกิจของเราตอนนี้ก็คือหนี ให้มันพ้นไม่ให้เขาเห็นนั่นเองนะฮะ
มันจะไปยากอะไร เขาบอกว่าห้ามให้เบียร์เห็นหน้า ห้ามให้ เมย์เห็นหน้า ไม่ได้ อ๋อ ไปเถอะ โอ้
ไม่ก็ถ้าอย่างเงี้ยถือว่าไม่โดนใช่ไหมพี่
อันนี้คือเราต้องหาเราต้องความจริงเราต้องได้ trophy ระเบิด แล้วก็ไปแตะตัวพลอยให้พลอยปลดระเบิดให้ได้ ความจริงอ่ะเฮ้ยพี่โก้ความจริงแล้วอ่ะ เราก็ต้องเอา trophy ระเบิดเหมือนกันป่าวะเพราะถ้าเราไม่ได้ trophy ระเบิดเราก็จะไม่ทางชนะดิ
ก็ใช่ไง
ไม่ว่าแตะตัวพลอยได้มันก็ไม่ได้อะไร
จริงๆการได้ trophy คือดีป่าวะ
ใช่เพราะมีสิทธิ์จะไปแตะเขา
สำหรับรางวัลนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับรายการ Love Mission นะฮะที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้รับรางวัลออสการ์นี้นะครับ ไปพี่เดช ผมว่า ถึงเวลาของเราแล้วอะพี่ถ้าผมเจอคนน่ะผมให้เขาก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าผมรู้แล้วไอ้เกมภารกิจแรกเห็นปะเราไม่มีวันได้เจอเมย์หรอกเว้ยเอาตัวรอดก่อนฮะเอาตัวรอดให้ได้ก่อน
พี่เกมนี้บัตรทองช่วยอะไรได้ครับ มีสองใบมีสองใบขอก่อนใบนึง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เชี่ยทำยังไงอะ ทำยังไงอะมันกดไม่ติดอะ
เฮียไปเลยหลุดไปเลยหลุด
กดไม่ติดโหพี่
พี่ถ้าเกิดว่าเราเจอพี่เมย์แต่เราไม่มีระเบิดก็คือไม่มีประโยชน์ถูกไหม
มาหายไปนาทีนึงแล้ว เชื่อ
ตอนนี้กี่นาทีแล้ว
เหลือ4 นาทีเท่านั้นฮะ
นี่ไงเราเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้ว เรารออยู่
เฮ้ย มันจะไม่เห็นหน้า
ตัว เอ้ย แล้วตอนนี้นะฮะเราก็ได้ตุ๊กตาทองอยู่กับเราแล้ว ตอนนี้เวลาอยู่ที่4 นาที 40 39
เกมเนี้ย เราไม่ต้องชนะก็ได้ดี เราแค่แพ้เป็นคนสุดท้ายถูกปะ Damn right bro
เฮ้ยใครอะใครวิ่งอะ
เฮ้ยเจอเมย์ว่ะ ไม่โดนถ่าย
พี่โก้ โอเค
นี่คือ5 นาทีเหรอ5 นาทีนี้นะครับ ผมน่าจะเป็นคนแรกที่เจอพลอยแล้วไม่โดนพลอยถ่ายรูป แล้วก็เป็นโรคขนาดนี้วะเนี่ย
ฮัลโหล ไม่ให้ฉันช่วยเหรอ เรากดช่วยระเบิดได้นะออกมาซะดี
ๆพลอยรู้ใช่ป่ะว่าถ่ายมันต้องเห็นหน้า
รู้ทำไมอ่ะ อย่ามาปิดอย่างนี้ อย่ามา มันหนีกลับไปเลย
พลอยขอร้อง พลอย
เซ็ตผมหน่อยเพื่อความหล่อถ่ายรายการแล้วต้องดูดี
วิ่งหนีกลับไปแล้ว
3 นาที เหลือ3 นาที พลอยเข้าห้องน้ำไง เนี่ย เอาไปก่อนก็ได้พี่โป้พี่โป้ เอาไปก่อน เอาไปก่อน
เราต้องเล่นแบบคนที่มันเป็นเชิงโพลารอยอ่ะแต่โพลารอยตอนเปิดมามันจะมีจังหวะชาร์จแฟลชก่อน หลบได้อยู่แล้ว
เคลียร์ทางนี้เคลียร์ รับทราบกำลังไป
เริ่มคุยกับตัวเองแล้วเนี่ย
เออดิเงียบเฉยเลย <laughs> ไม่เจอใครเลย
ไม่
พี่พลอยเดี๋ยวพ่อเลี้ยงข้าวเดี๋ยวพ่อเลี้ยงข้าว เดี๋ยวพ่อเลี้ยงข้าว มันมีเสื้ออย่างนี้มันก็โกงไว้อย่างนี้มันต้องโดนแล้วอะแล้วมันได้อย่างนี้ผมก็ไปหาพลอยยังไงผมก็ไม่โดนอย่างนี้หรอ
เปิดก่อนนี่เปิดมากดิ
โอ้โหเปิดก็แพ้ดิพี่
ฮัลโหลเพราะเสื้อเขียว อันนี้เน้นกลัวเนาะ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่แม่
มานี่ ไม่เสียว
โอ้เจ็บ
พี่ตัว ได้5 นาทีปะ
หรือไม่งั้นอะเราต้องแบบ all in เลยเว้ย โดยการแบบว่าหา trophy เลยอะแล้ววิ่งไปหาพลอยอย่างเดียวเลยแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าชนะคือชนะเข้าประชิดอะ
ชิดยังไง พลอย กดระเบิดให้หน่อย
โอ้ย เหนื่อย อะไร เห็นละ เห็นเมย์ปะเนี่ย หน่วยซับหน่วยซับ กดให้หน่อย
เฮ้ยพี่ถ้าเป็นผู้ชายเขาไม่ทำร้ายผู้หญิงอย่างนี้หรอก เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งกด ลูกเหลือตั้งเยอะ
กล้องก็ไม่ได้ดีเลยกดยังไงก็ไม่ติดให้หนูทำไงเนี่ย
กดตอนนี้เดี๋ยวถ่ายให้เลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยพี่พี่ต้นมีเสื้อมีเสื้อ
หนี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  บิวกิน ไปกันเลยเว้ยไปเลย เอาเสื้อผมมานี่
ไม่ได้
เฮ้ย
ดูฮะ แดงแม่งเป็นเลือดแผลถลอก
กด กด กดว่าแล้วผมว่าแล้วกดแล้วนะ
โอเคฮะโอเคฮะแป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะ
หาพี่ตัว เอาไป ไปแล้ว ไม่ปลอดภัยแล้วเว้ย นี่เล่นไม้ตายแล้วเนี่ย ก้มลงกราบทาบพื้นดินเนี่ย พี่เคยไม่กดระเบิดให้เลย คนอะไรใจดำดังเม็ดทรายโหประเด็นคือแม่งไม่มีเสื้อแม่งโดนแน่นอนอ่ะ ใช้แผนบีบบังคับสำเร็จเราต้องการเปลี่ยนแผนครับ
แสบ
โอ้โทษฮะ
อ่ะพี่โก้
เราต้องเอาให้ได้ลูกสุดท้าย
จะเข้าไปเอาอาหาร จากฝูงฉลามเนี่ย มันก็ต้องมีทริคกันนะ
ไอสัตว์พี่โก้มีระเบิด
ใช่ไง
ทำไมอะ
ไม่ต้องกลัว
ทำไมอะ
กลัวเมย์อย่างเดียว
คือเมย์แม่งหายไปไหนก่อนกูไม่เจอเลยเนี่ย
เมื่อกี้เจออยู่ตรงเนี้ย
หรือไม่เราต้องไปรวมตัวพี่โก้แล้วเว้ย ล่าเมย์เป็นทีม มีปะ หาพี่โก้กัน
พลอย คุยกันดีๆ
ได้เหรอพี่
พี่ยืมแป๊บเดียวครับไม่เสียหายแป๊บเดียวเดี๋ยวคืนเลย
พี่ให้เขาไปกดวิ่งให้เขาไปกดเลย
เขาไม่กดให้เว้ย
แล้วทำยังไงอะเกมมันจบได้ยังไงอะถ้ามันไม่กด
ผมสามารถขโมยโทฟี่ได้ป่าวะ
ถ้าใช้ปลาทองทำไมได้กูโดนยึดมากกว่าเนี่ยตอนเนี้ย
บิวกินฝากคืนหน่อย
มากกูอีกอ่ะคืนให้นะ
แล้วทำยังไงอะเกมมันจบได้ยังไงอะถ้ามันไม่กด พี่โก้หมดยังพี่โก้หมดยัง
หลอกให้เขายิง
เฮ้ย แน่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 ยิงได้ก็ยิงเลยยิงได้ก็ยิงเลยยิงได้ก็ยิงเลยยิงฉันเลย
เหนื่อยแล้วเว้ย
พลอยกดให้หน่อยเร็ว พลอยรู้ยังชนะไปไม่ได้ตังค์เพิ่มนะ
มาเดมาเดมาเด เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมา เวลามันจะหมดแล้ว
อยู่ไหนคะ พลอยอยู่ไหน
1 นาที
ใช้บัตรทองเหรอ
เปล่าเอามาโชว์เฉยว่ามี
พี่ต้องเปลี่ยนมือแล้วพี่
ใครอยากได้
ผมเอง
โบขอนะพี่
กันไปกันไป
ระเบิด
กัน
รูปสุดท้ายแล้วค่ะไม่อยากถ่ายให้ครบทุกคนมากกว่าตอนนี้ค่ะอัพพี่โทของเรายังไม่ได้เจอมันเลย
นี่คือมีคนตายยังหรือยังไม่มี
เห็นผู้หญิงไหมฮะผู้หญิง
ให้จุดหมายมากเลยเกมนี้ไม่รู้จะทำไงต่อดี
เอาไงดีช็อตนี้
ยังไงก็ได้ตอนนี้มุกขอระเบิดก่อนนะ ให้เหมือนใกล้ระเบิดเลยนะ
มันต้องทำยังไงให้เมย์เขากดให้เราอะพี่คือมันต้องมีแบบว่าอาจจะเป็น keyword หรือว่าอาจจะเป็นแบบคำพูดของเราหรือว่าท่าทางอะไรที่แบบว่าเขายังไงเขาก็ต้องกดให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ท็อปแท็บเดาได้ถูกทางแล้วนะครับ
ทำไงดี
ว่าไงพี่ครับ
เหงา
คุณโท
ครับ
คุณเป็นเพื่อนกับคุณเมย์คุณต้องรู้ดิทำยังไงให้คุณเมย์เขากดคุณมีความลับเหรอไม่หลบตาไหมตาไหมเราฮะคุณทำยังไงให้เมย์กดคุณบอกผมมาเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้หลบตาไหม
ไม่รู้จริงๆ
หลบตาไหม
ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
ๆเจ็บตีนไปหมดแล้วครับ
คือมันมีโค้ดเหรอ
เก็บแรงไว้ก่อนให้คนอื่นตายไปก่อน
เพราะตอนนี้พี่กันเหลือเวลา2 นาที
หาไม่เจอว่ะ
กลายเป็นเขาหนีเราแทนแล้วพี่ไม่ใช่เราหนีเขาแล้ว
เขาหนีได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โบกอมรู้โบกอมทำอะไรต่อไปโบกอมไร้หนทางมากเลย
เหนื่อยกีวิ่งเยอะครับวิ่งถอยหลังได้ตัวเหนื่อยเลย
บิวกินรับไม้ต่อพี่ไปที
เดี๋ยวนะที่คือตอนนี้ไม่มีใครหาเมย์แล้วเหรอ
คืออะไรหมดเวลาเหรอ
หาไม่เจอ
ว่าชั้นสอง
เริ่มอยากแพ้แล้วเหมือนกันนะ พี่คิดอย่างนี้ได้เหรอคิดอย่างนี้เป็นพิธีกรที่แย่มากอ่ะผมผิดหวังในตัวเองมากที่ผมคิดแบบนี้อ่ะแต่บางทีแบบมันไม่เจอใคร <laughs> ไม่เจอหนึ่งคือเราต้องหนีไว้แต่เราก็เดินอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่มาล่าเราสักทีสองเราล่าเขาเขาก็ไม่กดไม่รู้จะทำยังไงจริง
รูปไปถ่ายมาทั้งหมดแรกอะไรไม่รู้อันนี้ใครไม่รู้ โหยอันนี้เสียดายมากใช่ไหมคะ
3 นาทีแล้วครับเราต้องหาช่วงต่อแล้ว เราต้องหาคนมารับไม้ต่อเราแล้ว ต้องวิ่งแล้วครับ รูปเกมไม่เป็นอย่างที่คิด
เวลาของบิวกินอ่ะเหลือ50 วิตอนเนี้ย เหลือ50 วิไว้พี่เดี๋ยวบิวกินก็จะตาย
ใครถือระเบิดอยู่อะพี่ อ่ะ ไม่วางอีกเหรอ
ตอนนี้มันจะไปอยู่ที่คนอื่นแล้วก็ได้
คือตอนนี้เนี่ยผมได้แชร์กับทุกคนไปว่าคือถ้าสมมติเกมแบบนี้เราไม่จบแน่นอนเราก็เลยมาซ่อนกันให้เพื่อให้เวลาที่บิลกินถือเนี่ยหมดแล้วบิลกินก็ระเบิดตาย นะฮะ
8 7 6 5 4 3
ท็อป
เอาเปลี่ยนเป็น3 นาทีแล้วเหรอ
เออไม่อยู่งี้แหละพี่3 นาที แค่3 นาทีเอง
มาพี่ตากล้องนั่งพักกันดีกว่าพี่เราทุกคนเหนื่อยมาเท่ากัน
ผมเป็นทหารนะคุณ
ตอนนี้ถูกเปลี่ยนเป็น3 นาทีนะคะ
เฮ้ย
จริง
ฟัง พี่มาแกล้งเกงผมกันจะหลุดถึงพื้นละเกงหลุดตูด
นอนหน่อย
เอาละมันมาแล้วครับมันเริ่มแล้วฮะเดี๋ยวมันจะลุกล้ำอาณาเขตผมแล้วฮะ
เหนื่อยแล้ววันนี้ทำงานทั้งวันเลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ดิ
เฮ้ย ไอ้สัตว์คนไม่ติด ยังไงก็เห็นน่ะท็อปแท๊บ ก็ยอมคนละครึ่ง
เจอเมย์ละ เจอเมย์ละ
มีคำอะไรอยากจะพูดนะ ทำไมหรอ ฟังว่าอะไรพูดดิ
เมย์กดให้มัน
ฟังว่าอะไรพูดดิ หวายไม่เชื่อ ไอ้เสียวก็ใช้โทรมาเอกเด้
ยังไงไม่เหลือไม่ถึงนาทีแล้วเนี่ย เมย์จ๋า
ให้มันระเบิดไปเลย
เมย์กดให้มัน
เฮ้ย
เมย์ไปกดให้มัน
ยอมปะ
ยอมเลยเหรอ
ยอมแล้วพี่ พี่เขาบอกว่าถ้าใครสารภาพรักเราคือแบบยอมได้เลย แต่มันคงไม่มีใครรู้ปะ เขาสารภาพรักกับหนูอ่ะ กดเลย กดยังไงอะ ไหนพูดอีกทีสิคะ
โทรรักเมย์
แค่สารภาพรัก โอ้โหสตออ๋อไม่ได้กินอ๋อกดยังไงนะกดยังไง
แต่ทรงเขาเกลียดผมประมาณนึงเลย
อุ้ยไอคนนี้ยังไม่เคยโดนเราถ่ายเลยนะ
แต่นี่มันกดจะกดแล้วอ่ะ หรือเปล่า
แล้วเรากดอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
เหรอ
โทรรักเมที่สุดในโลก
เลยปล่อยไว้ดีกว่าผมมันตุ้ม ตึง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 ต้นก่อนต้นก่อน
4 3 2
เอาให้เอาให้
เร็ว จะหมดแล้ว เหลือเชื่ออย่างในหนัง 0.01
ถ้าคิดดีได้คนแรกชนะเลยก็ได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้อยู่
เหลือเชื่อ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
ไหนก็จบแล้วขอเดินเจ้าชายสักที
เย้เหนื่อย
นี่ใครพูดเพราะอะไรเหนื่อย
ก็จบไปแล้วนะฮะกับ3เกมของเราใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่าพี่เรนของเราเนี่ย
พี่เรนของเรา
จะเป็นผู้ชนะในเกมสุดท้ายนะครับ บัตรทองครับแท้ใบแรก หลังจากใบแรก
ไม่ได้เลย
แล้วก็ทำหายไปด้วยนะฮะ
คือตอนแรกผมบอกนะว่าผมสิ้นหวังแล้ว คือหนึ่งเลยนะตั้งแต่เกมแรกเนี่ยที่จะต้องตามหาเมย์เนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอ
เพราะอะไร
คือไม่รู้คือเหมือนเราแบบ
เราไม่เจอกันเลยเนาะ
เราไม่มีเคมีที่ตรงกันเลยอ่ะใช่ปะ4ชั้นหาไม่เจอเกมที่3มีชั้นที่3 2ชั้นไม่เจออีก เหลือเชื่อ จนผมบอกกับพี่เดชตากล้องประจำตัวผมบอกว่าพี่ ผมอยากจะยอมแพ้แล้ว แต่พอเราพูดคำนี้ออกมา
โอ้โหทิ้งเลยบัตร
พอเราพูดคำนี้ออกมาเราก็รู้สึกว่าเราช่างเป็นพิธีกรที่แย่เหลือเกิน
ไม่สู้ถ้าไม่ชนะก็ไม่
ถอดใจสู้แต่ตอนนี้ เราก็เลยเดินทอดน่องเอ่ยไปจนกระทั่งเจอใครนะ บิวกินมาบอกพี่ท็อปปั้งแล้วผมก็วิ่งมาหยอก
หยอก
แล้วยังไงครับผม
หยอกไปรับปึ๊บ พี่บอกว่าเฮ้ยต้องเหลือแค่3นาที
ใช่
อ้าวแค่5นาทีก็หนักแล้วผมก็เลยวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตครับ คราวนี้เหมือนโชคชะตาฟ้าเป็นใจวิ่งแบบตรงไปตรงไปเหมือนรู้เลยว่าอยู่ไหนตรงไปปุ๊บได้ยินเสียงจากข้างหลัง
ว่า
แชะ แชะปุ๊บแต่เรารู้ว่ามันไม่โดนเพราะถ้าโดนเนี่ยเราต้องแพ้ไปแล้วเราก็เลยย่าง3ขุมเข้าไป พร้อมปิดหน้าไปด้วย
นานแล้วเกิน
ตอนแรกผมมาคิดกับพี่เอกว่า
ยาวยังวะ
เฮ้ยมึงเหมาทั้งเบรกเลยเหรอตอนเนี้ย
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วผมก็คิดว่า
ค่ะ
EP 3พูดอย่างเดียว
เอ๊ะมันต้องมี condition เขาต้องมีแบบบัตรภารกิจสำหรับเมย์โดยเฉพาะว่าจะกดให้เฉพาะคนนี้นี้นี้เท่านั้น
เออ เออ
ด้วยความว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่
บอกรักกันเร็วกระลาด
คนน่ารักนะเราก็มอบความรักให้กับทุกคน
เป็นคนรักเขาไปทั่ว
เราก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเรียกว่าเมย์ก่อนเมย์ เรามาคุยดีๆก่อนแต่ยังไม่รู้ว่าต้องบอกอะไรแล้วก็บอกว่าเราก็วิ่งตามไปบอกโทรรักเมย์นะ
พูดคำนี้เลยเหรอ
พูดคำนี้เลย
แล้วก็คุณอยู่ดีคุณเป็นคนที่สามารถอยู่ดีพูดคำนี้กับผู้หญิงได้เหรอแบบ
ใช่ หลายใจ ใจง่าย
แต่คุณชื่อว่าท็อปนะทำไมคุณพูดว่าโทอ่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเราสวมบทบาทไง
กลายเป็นโท เดี๋ยวไปดูนะโทรแล้วทำไมคุณไม่คิดจะพูดโทรรักเมย์บ้างเหรอ
เดินมายังไม่เจอเลย สองชั้นนี่ไม่เจอเลย
จะโทรกับคนนี้เลย
โทรเข้าใจผิดพี่ว่าเล่นชั้น3กับชั้น4อยู่อย่างนั้นอ่ะ
ก็เลย
ประเด็นน่ะคือตอนเริ่มเกมมาผมเจอเขาบ่อยมากแต่เขาไม่ยอมกดให้ผมเลยเว้ย
ก็คุณเข้าไปกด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 ไปกดให้ สายจับกดอ่ะ ผู้หญิงหมายถึงจับให้เขากดไง
ไม่เหมือนผมที่ว่าเราต้องใช้ใจแลกใจ
ก็คือแค่
ชนะแล้วเอาใหญ่
อะไรอย่างงี้ก็ได้แล้ว
จริงๆโจทย์คืออะไรโจทย์ถามเมย์โจทย์คืออะไร
ให้เขาบอกรักก็จบ
ความจริงถ้าอยู่ในมือพี่โก้น่ากลัวมาก
ทำไมครับ
พี่โก้พาบอกรักอย่างเดียวปกติอะ
เดี๋ยว
ไม่พี่โก้เขาไม่ใช่แค่บอกรัก
ไม่บอกรักผมยิ้มประจำอยู่แล้ว
อ๋อนัดยิ้ม
ผมมีความสุขผมก็ยิ้ม
เอามือเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนไม่ได้
เพราะฉะนั้นนะฮะบอกไปดีว่ารางวัลผู้ชนะคืออะไรนอกจากบัตรทอง
ก็คุณก็ได้เล่นซีนสวีทกับคุณเมย์ไปเดี๋ยวผมเป็นทีมงานให้แล้วกัน
เดี๋ยวฝากงาน
ดูเมย์ดูไม่ค่อย
ทำไมเมย์ทำไม
เป็นคนที่ชุดดีที่สุด
หนูไม่รู้มาก่อนเลยว่าถ้าชนะจะต้องเล่นด้วย
ทำไมเมย์ทำไม เล่นกับเราแล้วพี่ตรงไหน
จะกระแลแผมด้วย
โอเคครับตอนนี้ให้เมย์พูดฝากหน่อยฮะ
ทุกคนมันใกล้กล้องเข้ามาเรื่อยๆคุณจำได้ว่าเริ่มประมาณนี้
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะก็โทมิของเราก็มีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันก็คือเป็นการทำคลิปภาคต่อนะคะของโทมินะคะก็คือ The Next Episode นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้3ทีมมาแล้ว ที่ลุ้นชนะที่สุดในวันไหนคะ
ในวันที่ 21 มีนาคมนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มตรงนะครับ
ค่ะคือเราจะมาร่วมไลฟ์แล้วก็หาผู้ชนะอันดับ1ด้วยกันนะคะ
อ๋อที่ Facebook ของ
เพจโทมิแอคเน่ค่ะ
ก็วันที่ 21 ทุ่มหนึ่งนะฮะไม่ต้องไปไหนเลยมาร่วมลุ้นผู้ชนะ
กับพวกเรา
ใช่แล้วทุกคนนะฮะเอาฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณโทกับเมย์นะครับหรือว่าพี่อัพแล้วก็มนัสปรอย
ครับ
แต่ละคน
ไม่เอาไม่เอาน้อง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 พี่จะดูการแสดงหลบไปก่อนหลบไปก่อน
ผมเจ้าชายเนี่ย
หลบไปก่อนหลบน้องน้องน้องไม่สำคัญน้องน้องไม่สำคัญเข้าใจปะหลบไปก่อน scene ที่1 take 1 roll 1 5 4 3 2 action
กูต้องขาน slate ก่อนไง
เฮ้ย
กูต้องขาน slate ก่อนไงเฮ้ยเคยทำงานที่กองจริงเปล่าเนี่ยเคยทำงานที่กองจริงเปล่าพี่เรนเสพรักกับเมแบบหวานซึ้งกลางห้างดังย่านพระราม 9 scene 1 take 1
พี่เขาแล้วผมแบบ
ได้โอเค cut 5 4 3 2เริ่มเลย
อ้าว
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวคุณ
เอาใหม่
คุณพูดเองไม่พูดกับ
เอาใหม่ ครับ scene พี่โก้หลายใจทิ้งน้องเมย์ได้ยังไงท็อปแท็บพี่เลนมาช่วยโอบอุ้มเอาไว้ scene 1 take 1
เมย์ไม่เข้าใจเหรอว่าช่วงนี้โรงงานเยอะขนาดไหน
เยอะแค่ไหนอ่ะ
เมย์พูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
เมย์อย่ายอม
ไม่ไหวแล้ว
ยอมเขา
แล้วเวลาเล่นเขามึงพูดไปได้ด้วย
พูดอย่างนี้มันต้อง cut แล้วมันต้อง cut แล้ว
scene ที่18 5 1 take 1
Action เมย์จะงี่เง่าเกินไปแล้วนะเราเลิกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวดิเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยทำไมทำกับเราแบบนี้อะไรสาระไอหมอเถื่อนนี่ใครอ่ะ
เมย์
ทำไม
เมย์อาจจะไม่รู้จักเราหรอกนะ
เออก็ไม่รู้จักแล้ว
เมย์ฟังเราก่อนได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะเราเพิ่งเลิกกับแฟนนะเธออย่ามายุ่งได้ปะ
แต่เราเป็นคนที่แอบรักเมย์มานานแสนนานจนมาวันนี้
หิวน้ำ
จนมาวันนี้ เมย์ดื่มน้ำก่อนเมย์
ก็ไปแล้วอ่ะ
เมย์ฟังเราถึงแม้เราจะไม่ได้หล่อเท่ากับโก้
อย่าเพิ่งจับเราเราไม่ชอบ
ค่อยซึมค่อยซึม
มันแย่งหน้าที่พุ่งกับผมอะ
เราเตรียมคำพูดนี้มานานมาก
เราไม่รู้จักกันเลยนะ
เราไม่ต้องรู้จักกันหรอก เพราะว่าเมย์ก็เหมือนกับ
โอ้ยนานนาน
เมย์ก็เหมือนกับ Apple in my eyes ต่อไปนี้เราจะดูแลเมย์เอง
โอ้ย
คัดตึงมากโอ้ตึงมากตึงมากตึงมากสุดยอดสุดยอด เลิกกองเลิกกองเลย
เขาแย่งผมกลับอะ
น้ำแม่น้ำ
รายการ Love Mission เตรียมเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ ที่จะร่วมภารกิจมันๆ จากโปรเจกต์ Mr. Seven พบกับการไลฟ์เปิดตัวผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้ง 6 คน ได้ในวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมนี้ เวลา 1 ทุ่มตรง ทาง Facebook Fanpage Love Mission ใครจะได้เป็นหนุ่มคนนั้นห้ามพลาดนะครับ